สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ โอ้มื้อนี้ศิลปิน หมอลำแดนเซอร์ ได้หมอง ได้หมองอยู่ดีพี่น้องครับ อืม โชว์ฝีมืออีกแล้วพี่น้อง
โอ้มันสิผมไม่ว่า
อืม
สุดยอดเลย
สูตรผมบ่ ผมบ่กิน
แต่มือนั่นแบบมือนั่นเลยแซ่บว่ะ
วันนี้ก็แซ่บบ่เนาะ
ผมไม่ได้กินโดนหรอก
เอาไปให้ปรุงนี่ ปรุงยัง
สูตรเดียวกันแบบร้านอาหารเลยไหมเมื่อนั้นพ่อหมอดเทนเออพ่อไอ้
ข้าตะไคร้
พ่ออำนาจเทนไหม
โอ้มีดไม่ต้อง กัดเลย มีดไม่ต้องเลย
เออได้มือมันเน่า
โอ้แนวไหนวะพ่อครัว
พ่อหลังหันพ่อหลังหัน
ฮะ
เสียงเบิ่งเสียงผมกิน
เกียงโคเจเลยเกียง นี่แหลมเดียวกับมาเพิ่นเอาบอกผมคือเกียวเพิ่นมาย่อยหามเอาอหย่างใส่ของพ่อเด้อสั่น
อืมพี่น้องครับ ตอนนี้เชฟ เชฟกระทะหัวกับเชฟกระทะ
เออนั่นสวยมาก
กระทะยังนี่
เดี๋ยว
บ่ฮู้
เชฟหมอตัวนี่
อย่าเอาอหย่างใส่ของพ่อเด้อเพิ่นว่า
ไอ้เจ็บ
พี่น้องได้กินบ่พี่น้อง
โอ้ยแมงวันเนี่ย
สุดยอด แข่งขันกันระหว่าง
เชฟเอกกับ
ฮะเชฟเอกเชฟเอกกับเชฟอำนาจปาด
เชฟ
โอ้กินน้ำแดงอีกต่างหาก
มื้อนี้บิดเกินกันบิดเกินกันมื้อนี้แข่งขันกัน
ปาด เอาเบิ้งผู้ใดที่ผู้ใด
คนละสุคนละ
ฮะ
คนละเมนูเด้อันนั้นเมนูปลานี่เมนูเนี่ย
คนละเมนู เอาเฮามีหน้าที่ซิมนะ
<laughs> ชิมอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮามีเฮามีหน้าที่ตัดสินใจ
ตาชิมอย่างเดียว
โอ้ยของบ่แซ่บป่วย
เฮามีถ้าหน้าที่เอ้าไอ้ยังนี่ปลาแดกบ่นี่
แต่มื้อนั้นได้ชิมแล้วคือร้านอาหารเลยได้บอกแบบว่าคือจังไปกินอยู่ร้านอาหารนี่แม่
อันนี้แกง แกงพ่อเอก
แกงบักอีหุ่ม
สูตร
แกงผักอีหุ่มใส่
ความน่า
ใส่ปลา
ใส่ป้าปลาแห้งสูตรเด็ดอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ผมไปอยู่สิงคโปร์สามสิบปี
อ๋อจริงสิงคโปร์สามสิบปี
ปลามนาดเรามีแต่เมนูผักอย่างโอ้เมนูเนื้ออย่างเดียวนะปลามนาด
บ่ มันเห็นเพียซื้อปอหนึ่งผมเกี่ยวแต่เราเอาทีมเสียดาย
เสียเสียดายบ่ว่า
เราอยากได้แต่เลือดให้เป็นไปขอเลือดอยู่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเรา
ได้ได้
เบน
ได้เดี๋ยวผมไปขอ
เอาเลือดมาใส่
เบน
จะถ่ายคลิปก่อนขอถ่ายคลิปก่อน
เบนเราอยากได้เลือด
อยากได้เลือดจะเอาแถวนี้ป่ะพ่อ
ย่าง ย่างไปหาหาย่างไปหาเลือดเลยเดี๋ยว
ว้าผมแทงเอาแถวนี้มันก็นี่เว้ย
<laughs>
มันก็ย่านไปเว้ย
ตามน่าอยากได้เลือดแล้วกันพ่อ
เออ
เอาแถวนี้วะ
แทงอันนั้นนะ
เบื้องเคียงนี่เบื้องเคียงนี่
เมื่อเคียงดีบ่ เอาปรากฏแล้วเอาอีกดแล้ว
จากไม้หน้าสาม
กด สลัดเนี่ยมันคือจังตัวซี่ใหญ่อยู่
โอ้เกียงอะโคตรเท่เลยเกียงอะ
ยังอยากได้เลือดป๋าอยู่เลือดบ่ได้ยินบ่ได้
ประยุกต์ประยุกต์ แบบประยุกต์
น้ำปลาอยู่ไหนครับเห็นด้วยครับ
ปลาไม่มีแต่เกลือ
เอ้า
พอเคลื่อนที่เขา
อันกวนนั่นดิ
ให้นั่นไว้นั่นเด้ ไอ้ผู้ใดก็หน่วยดิ
ตายแล้วเดือดร้อนแล้วเดือดร้อนแล้ว
เจ้ายางไปยัง
เดือดร้อนแล้ว
เดือดร้อนแล้ว
เจ ย่างย่างเจ้าก็ดีตรงท้ายท้ายแล้ว
ว้าอุตส่าห์อุตส่าห์มาให้ไว้ไหม
เออ
มีสู้ครับอย่าใส่หลายครับใส่
เออกดกดย่างไปหาแม่ไปไปเอาน้ำปลาให้แม่ว่าซั่น กดอยู่ในรถบ้านยังใกล้ๆนี่ แม่เราอยู่หั่นล่ะ เออใกล้ๆนี่
ไอ้กดว่าไปขอเลือดแล้วกด
เรียบร้อยเลยพ่อ
ไปขอเลือดน้ำอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจักหน่อย ขอเลือดไปหมอลำแนวนั้นพอดีเสียเอา เจาะลงหน่อยๆว่าที่ให้น้ำมันเป็นน้ำตก
ปลาย่างปลาย่างสุดยอดเลย อุตส่าห์
เดี๋ยว
อุตส่าห์เดี๋ยว อันนี้หุ้มครับ
ขาดเลือดขาดน้ำปลา
เอ้า
บัตร
ขอโทษครับไป
นี่นี่ครับผม
กำลังเดือดแล้วครับ
กำลังเดือดแล้ว สู้เว้ย <laughs> มันเดือดอยู่บ่ไฟมันแห้งอยู่บ่
แล้ว
อู้ สมพอไฟมันตกเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปต่อไฟมาใหม่จาก
โอ้ร้านนี้มันคัดแสดงว่ามันคัดเนื้อเนี่ย
เครื่องมันไหม
ร้านที่บอกไปซื้อ ที่แรกก็บ่มั่นใจดอกมันจะเอาอะไรหรือว่าเอาเนื้อเสือโอ้เนื้อเสืองามว่ะ เพราะว่าเนื้อเสือแม่แต่ว่าเขาไปซื้อเนื้องัวเนี่ย
อันนั้นสู้แล้วบ่พี่เรา
พ่อเอกแล้วแกงผักอีหุ่มใส่ปลา
ตัวกันคักกันแน่เลยเนี่ย
อย่าใส่หลายเลยมันเค็มเด้อ
ข้าละตัวโอ้ยที่ว่า
ไปขอไปขอเขาได้ไป
ไปขอไปขอเลือดอีกโอ้ย
ขอไทยยิบวันจะบาทกัน
แม่ค้านี่เขาซื้อมาตัวเขาคักเขาเนี่ยเนาะ
ขอหน่อยๆขอนิดเดียว พอได้เยอะๆใส่ผมเดี๋ยวไปใส่
เอา
น้ำตกหมูนั่นเอาเลือดงัวก็ได้
พอหมอดบอกว่าเอาเนื้อเสือนี่
ซื้อมาเป็นเนื้องัวไหม
มันเอาเนื้องัวให้ไป
เออ จังหลาย เออ
เอาหน่อยๆเด้อเย้าไรเอาสักสองซ้อน
ว่า <laughs>
ใส่ไร
อยู่ใส่เนาะ
อุปกรณ์เขาเนี่ย
ใส่ไรมันก็ดำดิเอาเท่านี้ละ
เครื่องปรุงเขามาแถวนี้ล่ะ ซอสพริกเอยอย่างเลย
ว่าอยู่ ยายไปตลาดลูกหลานก็เลยฝากบอกไว้ให้ซื้อเนื้อเสือมาด้วยนะผม
หอมเลย
กูย่างหาซื้อ
ฟัดได้เนื้อง่วงมา
ย่างหาซื้อจนทั่ว ทุกตลาดไม่มีเนื้อเสือ
ใส่อีกวะพ่ออีกวะพ่อไป
อันไหน
เนี่ยใส่วะหอมแบบ
สูตรเด็ดครับ
โอ้กันได้ใส่เลือดเนาะ
ตอนนี้ขอบขวบพ่อ
ออมเปลี่ยนเน่ก็ไปเอาอยู่เน่
แล้ว ขอได้แล้ววะ
หัวยำได้สิเอาใส่บะเขือบ่ใส่บ่บะเขือนี่
เลือดก็อยู่น้ำร้าน
ใส่
เอาใส่แม่มันสิบ่
ก๋วยเตี๋ยวนี้
ก็บอกเขาว่าได้ขายร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นละเดี๋ยวนี้
เปื่อยเด้ สิบ่เปื่อยเด้
ผู้ใดไป
กดไปไหม
อีกดไปแล้ว
อ้าวอีกแล้ว
อีกดไปอีกแล้ว ในถ้ำของพระฤาษีไปแล้ว
เครื่องปรุงเขาหาเอาแถวนี้นะเมื่อกี้ไปเอาซอสพริกเอาไปเอาร้านไข่เจียวเนี่ย
พี่พี่เขาเอาพลังงานห้ามาว่าพี่พี่เบิดพี่แม่ไฟ
โอ้อยากให้พี่น้องได้กินน้ำเด้นี่หอมมาแล้วแม่
จังหวะมันอ่อน
มาแบบว่า
ยอดเลย
ใส่ดีแล้ว ของเขาคือเดือดของเจ้าคือบ่เดือด ก็ย้อนบ่เดือดที่
ไปทางกินออกแล้วกินออกแล้ว
มีพอแล้วมาแล้ว เห็ดเจียวมาหาเมาอย่างใส่ของพ่อเด้อวันนี้ว่าสั่งความมากไหม
นะ อู้
ว่าคอยคอยกินน้ำแข็งไหม
เป็นไง
สุดยอด
คอยว่า
สุดยอดขนาดว่าท่านใส่เลือดได้นี่
มันเป็นยังไงโน เกี่ยวอยู่เลย
ขนาดว่าท่านใส่เลือดได้นี่เอาอีพ่อ
แข็งไหม
โอ้ยเจ้าย่าง
กินเข้าไปข่อยมึนไหมคือจังไข่ๆกับมันมันไปเฮ็ดให้ไขมันในเส้นเลือดเพราะมัน มันอันนั้นไหม
เว้าเรื่องหยังกุ้งบ่
ดูดหลายๆเห็นไหม
กุ้งบ่
นี่เป็น
ฮะ
เว้าเรื่องหยัง
บ่แม่นหมายถึงว่า ซื้อน้ำซื้อหยังกินนี่ไหมเย็นๆน่ะไหม
ไปเอ้ยอย่าไปดูดเร็วตัว อย่าไปดูดเร็วนี่
ดูดไปปั๊บสมองข่อยช็อตไหมข่อยว่า
มันถึงสมองเลยเลยพ่อ
เจ้าเคยแค้นน้ำบ่เคยแค้นเขาน่ะแค้นน้ำคือกัน
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะคล้ายๆกับมันเย็นแล้วมันไปทำให้
แม่ มัน
ให้ไอ้ไขไขมันในเส้นเลือดจับตัวในชั่วขณะไง
กระทันหัน กระทันหันมันจะปี๊ดเลย โอเคครับพี่น้อง
อันไหน
แล้วมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อครับผม
ว่าเป็นปิ้งปลาปลาเนี่ยไปนึ่ง
หนึ่งปลาทุก
สุกแล้ว
อีกคนไปทา
ปราจีนบุรีครับนี่เป็น
อีกคนไปหาเลือดอยู่
เรา เที่ยว โอ้ยเอา
โอ้น้ำห้อนได้ทิมมาแล้วไหม
โอ้ยบอก
น้ำปลาทิมแล้ว
ทัวร์โดนๆมาทัวร์เทียครับ
เอาทิมแล้วกับมันอันนี้เด้เขาเอาคนเฮ็ดเด้
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเด็กแปดสิบบาท
เล่าทีมแล้วเล่าทีมอยู่นี่น่ะ
ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจหลายๆครับ
สิไปหูจักเนาะว่าพ่อสิเอาเนาะ น้ำย่าง
ขอดูหัวใจไป
ย่างมันท่านได้ย่างอยู่
ฝากพี่น้องครับ
ของมันหลาย
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
อยู่นี่ก็ว่าหลายแล้วเด้
ขอไปหลายๆเด้อครับผม
เอาพ่อเอก็ไปใส่ แล้ว
เราไปไหนเนี่ยนะ
โอ้ไปไง ไม่นอนแล้ว
ยัง
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตชิม
เที่ยวหนึ่งปลา
เมนูของเชฟป๋าอำนาจก่อน
เว้นถือมาก่อนพ่อจะไปน้ำดอก
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี
น้ำ น้ำมันใส่ดอก
สุดยอด
เราต้องรับปลาไปย่าง
ว่าต้องมีบัวเฮ็ดเองซิมเองยกมือเอง
เอาใส่หนึ่งปลาใส่
สุดยอดอีหลี
โอ้ยคนเดียว
เราเอาน้ำกินแล้ว
ท้ายรถผมมันว่าอะไรเนี่ย
ที่เบิ่งแบบผมดีขนาดนี้ กินจะได้แซ่บอ่ะ
รับประกันโดยไปนี่
กินน้ำกันนี่แหละ
ปลาไหม
รับประกันโดยไปนี่
ที่เบิ่งในจางบ่
เป็ด
แต่ว่า
ซิมเนี่ย
จิ้มอยู่เดี๋ยว
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ยาผม ยา
เดี๋ยวพ่อใหญ่โกซิมก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณในการติดตามครัว
เอาน้ำปลาใส่พวกไม่กี่แรง
โอ้พี่น้องครับ
พอมอดกับครัว พ่อเอกอภิประชันกัน
กินน้ำปลาแดน้ำปลาไม่แน่
ขอบคุณในการติดตามครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เอาไข่ออก